เป็นประจำทุกวันจันทร์ค่ะที่เราจะมาฟังคำแนะนำแล้วก็ปรับพอร์ตการลงทุนนะคะกับทางด้านของ LH Bank กัน ครั้งนี้เนี่ยปีใหม่แล้วค่ะหลายคนก็บอกเอ๊ะประเด็นสำคัญที่เราต้องทำกันตั้งแต่ต้นปีเลยคือต้องดูธีมนะคะการลงทุน Mega Trend ในปี 2022 คืออะไรจะได้เกาะธีมได้ถูกต้องเป็นยังไงเดี๋ยวไล่เรียงให้ฟังค่ะ
คุณผู้ชมครับเราจะเริ่มต้นปี 2565 นี้ไปในทิศทางที่ดีด้วยกันโดยเฉพาะผลตอบแทนจากการลงทุนนะครับเพราะว่าเรายังมีคำแนะนำจากทาง LH Bank Advisory ต่อเนื่องและเจอกันเป็นประจำทุกวันจันทร์แบบนี้ที่รายการเศรษฐกิจ Insight ตลอดปี 2565 นี้เลยนะครับวันนี้หัวข้อที่พูดคุยกันเป็นบทวิเคราะห์จากทาง LH Bank นะครับสำหรับเทรนด์ขนาดใหญ่ธีมในการลงทุนในปีนี้ควรจะลงทุนอย่างไรไม่ว่าจะเป็นทั้งหนีเงินเฟ้อหาผลตอบแทนที่สูงขึ้นและวางแผนการลงทุนในระยะกลางและระยะยาวนะครับเรื่องนี้ต้องมองทีละปัจจัยมองให้ครบนะครับ ไปดูจากกราฟิกแรกกันก่อนครับคุณผู้ชมครับกราฟิกแรกดูปัจจัยเสี่ยงก่อนว่ามันมีอะไรบ้างที่เราจะต้องจับตาดูนะครับเพราะว่าเราเริ่มต้นปีใหม่นี้ท่ามกลางการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 สายพันธุ์ใหม่และก็ยังมีประเด็นเรื่องเงินเฟ้อยังไม่นับรวมความตึงเครียดของเรื่องสงครามการค้าระหว่างสหรัฐอเมริกาและก็จีนถ้าไปดูนะครับเรื่องที่ทาง LH Bank ให้น้ำหนักก็คือการเมืองระหว่างสหรัฐอเมริกาและก็จีนดูท่าจะเข้มข้นมากขึ้นเรื่อยๆโดยเฉพาะเรื่องของสงครามการค้าและทำให้เกิดการแตกของห่วงโซ่อุปทานหรือว่า decoupling มันจะชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆไม่เพียงแต่ส่งผลกระทบกับภาคการผลิตครับราคาสินค้าและบริการมีปัญหาแน่ครับอีกส่วนหนึ่งคือการแพร่ระบาดของโรคโควิดสายพันธุ์ใหม่ คำถามที่ยังไม่มีคำตอบก็คือสายพันธุ์โอมิครอนจะเป็นสายพันธุ์สุดท้ายที่มีการกลายพันธุ์บนโลกหรือเปล่า เรื่องนี้ตอบยากนะครับและการรับมือไม่ง่ายเลยครับอีกเรื่องหนึ่งก็คือเศรษฐกิจโลกถ้าอยู่บนเงื่อนไขแบบนี้นะครับว่าไม่มีสายพันธุ์ใหม่ๆมาแล้วการเมืองเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกากับจีนไม่ได้ทะเลาะกันรุนแรงมากแล้วปี 2564 จะเป็นปีที่เศรษฐกิจตกต่ำที่สุดและปีนี้ 2565 เศรษฐกิจกำลังจะเหินขึ้นกำลังจะทะยานสู่เศรษฐกิจที่ฟื้นตัวอย่างชัดเจนแต่ต้องบอกก่อนว่าชาติยักษ์ใหญ่เขาต้องจับไม้จับมือกันดีคุยกันรู้เรื่องและโควิด -19 จะไม่โหดร้ายกับชาวโลกมากเกินไปนะครับถ้าไปไล่เรียงกันต่อนะครับสินทรัพย์ที่น่าสนใจสำหรับการลงทุนในปี 2022 นี้ สิ่งที่ทาง LH Bank หยิบขึ้นมาเราก็จะเห็นนะครับสิ่งที่ถือว่าเป็นไฮไลท์พอสมควรคือตลาดหุ้นจีนครับตลาดหุ้นจีนได้ทั้งตัวเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตนะครับแล้วก็ห่างเสงช่วงที่ผ่านมาเราก็จะเห็นผลตอบแทนน่าสนใจทีเดียวนะครับขณะที่ตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกาหุ้นกลุ่มเทคโนโลยียังดูมีหวังอยู่นะครับแต่ก็ต้องไปดูผลกระทบครับสำหรับการถอนวงเงิน QE ของธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดอาจจะส่งผลกระทบในเชิงลบได้ ขณะที่ทองคำครับหลายคนเอาเงินไปกองไว้ที่ทองคำแต่พอเจอปัญหาเรื่องของดอลลาร์ที่แข็งค่ามันก็ทำให้ราคาทองคำลงได้มองไปที่ตลาดหุ้นใกล้บ้านเรานะครับอย่างตลาดหุ้นเวียดนามตอนนี้ถ้าไปดู PE หรือว่ากำไรต่อหุ้นยังไม่สูงมากและมีแนวโน้มในการเติบโตตลาดหุ้นในเวียดนามยังน่าไปต่อนะครับนี่คือมุมมองของทาง LH Bank แต่ขณะเดียวกันมองกลับมาที่ตลาดหุ้นไทยล่ะตลาดหุ้นไทยเราก็ยังมีโอกาสเพราะว่ายังมีธุรกิจที่ไปควบรวมกิจการทำธุรกิจใหม่ๆลงทุนใหม่ๆหาจังหวะเข้าไปตลาดในจุดที่ต้นทุนยังไม่สูงมากนักก็ยังพอจะทำกำไรได้นะครับ ไปดูในกราฟิกถัดไปครับดูจากปัจจัยเสี่ยงและภาพรวบยอดแล้วสำหรับการลงทุนนะครับคุณผู้ชมไปดูภาพรวมการลงทุนและผลตอบแทนของแต่ละสินทรัพย์แต่ละกลุ่มสินค้าในแต่ละประเภท 2564 ที่ผ่านมาใช้คำว่าการเปลี่ยนแปลงด้านราคานะครับสำหรับส่วนแรกก็คือราคาน้ำมันดิบอันนี้ใช้ตัวดัชนี WTI นะครับ ราคาเปลี่ยนแปลงขึ้นมาเกือบ 50% เพราะว่าปีนี้ปีที่ผ่านมาขออภัยครับ 2564 เราเห็นการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจและอุปสงค์ต่อน้ำมันเยอะขึ้นมากดังนั้นราคาน้ำมันดีดตัวนี้เป็นจุดที่ทำให้เงินเฟ้อเร่งตัวมากยิ่งขึ้นและชาติตะวันตกต่างก็กลัวนะครับ ดัชนี S&P 500 ในสหรัฐอเมริกาเพิ่มขึ้นมากกว่า 25% NASDAQ ครับ 21% Stoxx 50 ครับ 18% ไม่น้อยนะครับขณะที่ Set Index ของบ้านเราก็ยังขยับขึ้นมาเลยครับมากกว่า 11% แต่ว่าห่างเสียงติดลบนะครับเกือบ 12% ทองคำเช่นเดียวกันครับติดลบ 6.8% ทองคำในปี 2564 ไม่ได้ร้อนแรงเหมือนปี 2562 นะครับมีปัจจัยอยู่พอสมควรเลยแหละครับสำหรับสิ่งที่ไปกดดันราคาของทองคำเดี๋ยวไปดูในกราฟิกถัดไปครับจากผลตอบแทนของสินทรัพย์ปีที่ผ่านมาเราไปดูกันต่อว่าสินทรัพย์ที่ให้ผลตอบแทนที่น่าสนใจเช่นเดียวกันแล้วน่าจะเป็นทางเลือกของคุณผู้ชมได้คืออะไรกันบ้างนะครับสิ่งที่สร้างผลตอบแทนได้ดีเมื่อสักครู่ผมพูดถึงตลาดหุ้นเวียดนามไปแล้วนะครับดูสิครับ SET Index ของไทยดัชนีปรับเพิ่มขึ้น 11% กว่าๆแต่ว่าตลาดหุ้นเวียดนามปรับเพิ่มขึ้นถึง 40% ตลาดหุ้นอินเดียตอนนี้ก็คึกคักพอสมควรนะครับปรับเพิ่มขึ้น 25%และตอนนี้คนรุ่นใหม่ในอินเดียต่างก็ตบเท้าเข้าไปลงทุนในคริปโตเคอเรนซีมากยิ่งขึ้นด้วยผมกำลังพูดถึงตัวเลขของบิตคอยน์นี่แหละนะครับที่เป็นเจ้าของคริปโตเคอเรนซีในขณะนี้ผลตอบแทนปรับเพิ่มขึ้นถึง 80% ลงทุนในสินค้ากลุ่มโภคภัณฑ์อื่นหรือว่าดัชนีที่อ้างอิงกับราคานะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งแร่เงินกับแพลตินัมก็ให้ผลตอบแทนค่อนข้างดีโดยรวมนะครับเราก็จะเห็นสิ่งที่ผลักดันสินค้าโภคภัณฑ์เหล่านี้จากราคาน้ำมันที่เพิ่มมากขึ้นครับ เดี๋ยวไปดูกราฟิกถัดไปครับ เมื่อสักครู่พูดเรื่องทางเลือกแล้ว พูดถึงเรื่องของกลุ่มสินค้าที่น่าจะให้ผลตอบแทนดีแล้ว เรามาดูกับ Mega Trend กันบ้างดีกว่า หรือว่าเทรนด์ขนาดใหญ่ของโลกที่จากนี้ต่อไปมันน่าจะเข้าไปลงทุนมีอะไรกันบ้าง เศรษฐกิจ Insight จะเล่าให้ฟังนะครับ ส่วนแรกก่อนเลยครับก็คือเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องกับปัญญาประดิษฐ์ทั้งหลาย AI ทั้งหลายคนจะหันไปลงทุนมากยิ่งขึ้นนะครับ มีการสำรวจจากทาง PricewaterhouseCoopers นะครับ ประเมินแบบนี้ว่าบริษัทที่มาร่วมสำรวจความคิดเห็นมองว่า AI จะเป็นหนึ่งในเทคโนโลยีหลักของบริษัทด้วยซ้ำไปทำให้หุ้นเทคโนโลยีเติบโตอย่างรวดเร็ว นอกจากหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีแล้วนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือธุรกิจฝั่งสุขภาพและสุขภาวะที่ดีหรือว่า wellness McKinsey บริษัทระดับโลกบอกว่า 79% ของคนทั่วไปตอนนี้ให้ความสำคัญกับสุขภาพ และตลาดนี้คุณผู้ชม ตลาด wellness หรือว่าสุขภาวะที่ดีใหญ่ขนาด 1.5 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ และจะโตต่อเนื่อง 5-10 ปี 5-10% ต่อปี ถ้ามองเป็นกลุ่มหุ้นนะครับ ก็ยังจะได้อานิสงส์จากกลุ่มนี้ต่อไปนะครับ คุณผู้ชมครับ และถ้าไปไล่เรียงกันต่ออีกกลุ่มหนึ่งนะครับ ก็คือการลงทุนธีมนี้เลยครับ ที่เศรษฐกิจ Insight เราก็เกาะติดมาโดยตลอดคือ ESG คือการลงทุนในกลุ่มธุรกิจเพื่อความยั่งยืน ไม่ว่าจะเป็นเพื่อสิ่งแวดล้อม เพื่อสังคม เพื่อธรรมาภิบาลที่ดี ณ ตอนนี้มีข้อมูลจากทาง Bloomberg ด้วยซ้ำไปนะครับว่าที่บอกว่าการลงทุนในปี 2025 ของกลุ่ม ESG น่าจะขยายใหญ่ก้อนใหญ่ถึง 53 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ และแนวโน้มมีมากขึ้นเรื่อยๆ นับจากนี้ด้วยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ธุรกิจต่างตบเท้าเข้าสู่กระบวนการพัฒนาธุรกิจไปสู่ความยั่งยืน และสอดคล้องกับเรื่องของการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก ไม่ว่าจะเป็นทั้ง carbon neutral และคาร์บอนเครดิตต่างๆ ที่จะมีบทบาทมากยิ่งขึ้นทั้งในตลาดทุนและเศรษฐกิจที่แท้จริงด้วยครับ ขยับไปดูในกราฟิกถัดไปครับคุณผู้ชมครับ กราฟิกถัดไปไล่เรียงกันแบบนี้นะครับสำหรับผลตอบแทนของดัชนีหุ้นหลัก และก็ธีมการลงทุนทั่วโลกว่าเป็นอย่างไรกันบ้าง เดี๋ยวนี้เวลามองผลตอบแทนการลงทุนครับคุณผู้ชม LH Bank บอกว่ามองเป็นตลาดอย่างเดียว แล้วก็ประเมินว่าตลาดนั้นดีตลาดนั้นไม่ดีอาจจะไม่ได้นะครับ เพราะว่ามีความผันผวนในแต่ละอุตสาหกรรมของแต่ละตลาดที่แตกต่างกัน ดังนั้นต้องไปดูดีๆก่อนนะครับว่าประเทศไหนอุตสาหกรรมไหนดี อย่างกราฟตัวนี้นะครับเราก็จะเห็นว่าที่เป็น sector พลังงานก็ให้ผลตอบแทนค่อนข้างดีนะครับ ตัว S&P 500 กับ IT ก็ยังถือว่านำโด่งพอสมควรนะครับ ขณะที่ถ้าไปดูเซตของประเทศไทยผลตอบแทนประมาณนี้ แต่ใครที่เกาะกลุ่มพลังงานในช่วงปีที่ผ่านมาเราจะเห็นสิ่งที่เป็นผลตอบแทนเป็นกอบเป็นกำเลยนะครับ สิ่งที่อาจจะติดลบลงมาหน่อย ก็คือตลาดฝั่งที่เป็นทั้งฟินเทคนะครับ CSI 300 แล้วก็ตลาดเอเชียบางส่วนที่ไม่รวมญี่ปุ่น ขยับไปดูในกราฟิกถัดไปครับ กราฟิกถัดไปพาคุณผู้ชมไปดูปัจจัยที่ทำให้ตลาดเปลี่ยนแปลงโดยเฉพาะหลังปี 2019 ที่ผ่านมา มีข้อมูลนะครับที่ดร.ภากร ปีตะธวัชชัยกรรมการผู้จัดการและผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับ ให้ข้อมูลเอาไว้บอกว่าปริมาณการซื้อขายของนักลงทุนในช่วงที่ผ่านมาค่อนข้างสูงคนไทยไปเล่นหุ้นเยอะขึ้นนะครับถ้าไปดูจากตัวเลขนี้ก่อนครับคุณผู้ชมปริมาณการซื้อขายของนักลงทุนตัวเลขที่เห็นในข้อที่ 1 คือต่อวันนะครับปี 2019 ยังอยู่ที่ 53,000 ล้าน 2021 นะครับอยู่ที่ 68,000 กว่าล้านนะครับและน่าจะกระโดดขึ้นมานะครับขออภัยครับ 2020 อยู่ที่ 68,000 กว่าล้าน 2021 กระโดดขึ้นมานี่ขนาด 9 เดือนนะครับ 95,000 กว่าล้านนะครับนี่คือยอดเทรดต่อวัน ขณะที่ยอดเปิดบัญชีของนักลงทุนรายย่อยก็เติบโตเพิ่มมากขึ้นปี 2021 นี้คนเปิดเพิ่มขึ้น 1,400,000 บัญชีด้วยกันและถ้าไปดูสัดส่วนการลงทุนครับคุณผู้ชมปี 2020 กับปี 2021 ไล่เรียงกันดูนะครับเราจะเห็นตัวเลขของปี 2021 ที่เพิ่มมากยิ่งขึ้นตอนนี้ได้ข้อสรุปง่ายๆคือคนลงทุนใน online trading หรือว่าซื้อขายเองผ่านอินเทอร์เน็ตเนี่ยเยอะมากนะครับแล้วก็มีแนวโน้มที่จะเติบโตเพราะดูตัวเลขมากกว่า 39,000 ล้านบาทด้วยกันนะครับแล้วก็จะเห็นสิ่งที่เป็นทิศทางและก็พฤติกรรมของนักลงทุนก็เป็นภาพรวมนะครับที่ทางตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเอามาเปรียบเทียบให้เห็นว่าพฤติกรรมผู้บริโภคสิ่งที่เป็นความปกติใหม่เปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของนักลงทุนอย่างไรกันบ้างนะครับไปดูในกราฟิกถัดไปครับ กราฟิกถัดไปกราฟิกนี้น่าสนใจเหมือนกันนะครับแล้วก็ตรงกับคำแนะนำที่ทาง LH Bank หยิบยกขึ้นมาแนะนำคุณผู้ชมก็คือในช่วงนี้นะครับเราน่าจะยังเห็นการกระตุ้นเศรษฐกิจอยู่เพื่อที่จะอัดฉีดการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจเพื่อต่อสู้กับโรคโควิด -19 แต่แน่นอนครับยังจะเจอกับภาวะที่เป็นปัจจัยด้านราคาและที่สำคัญห่วงโซ่อุปทานที่ตึงตัวโดยเฉพาะการขัดแย้งกันระหว่างสหรัฐอเมริกาและก็จีนนะครับ ดังนั้นข้อมูลชุดนี้จาก Morgan Stanley ให้บทสรุปที่ค่อนข้างน่าสนใจนะครับสำหรับสิ่งที่น่าจะเป็นไฮไลท์และคุณผู้ชมลองดูนะครับว่าช่วงที่ผ่านมาดูจากกราฟนี้เราจะเห็นว่าจะไปมองเป็นตลาดอีกต่อไปไม่ได้แล้วต้องไปดูว่าสหรัฐอเมริกากลุ่มอุตสาหกรรมไหนกำลังโตอุตสาหกรรมไหนกำลังร่วงตลาดจีนตลาดยุโรปเป็นอย่างไรอินเดียกับญี่ปุ่นที่มาช้าแต่ดีกว่าไม่มาเขาโตในส่วนไหนแต่ละประเทศธีมไม่เหมือนกันนะครับดังนั้นต้องดูเป็นอุตสาหกรรมจะง่ายกว่าอย่างคุณผู้ชมดูจากกราฟนี้นะครับที่เป็นกราฟแท่งเราจะเห็นว่า S&P 500 ของสหรัฐอเมริกาที่สะท้อนภาพรวมของตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกาครับกระโดดขึ้นไปถึง 3% แต่ถ้าไปดูส่วนอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งกลุ่มอุตสาหกรรมโดยรวมก็กระโดดขึ้นไปไม่น้อยนะครับ80 กว่าเปอร์เซ็นต์ Real Estate ยังขยับขึ้นไป 80% ด้วยกันนะครับและเราก็จะเห็นแต่ละราย sector เดี๋ยวนี้คงจะต้องคิดพิจารณาเรื่องน้ำหนักในการลงทุนพอร์ตการลงทุนให้รอบคอบมากยิ่งขึ้นทีนี้ถ้าไปดูนะครับคำแนะนำของ Morgan Stanley ที่แนะนำแล้วน่าจะเป็นโน้ตสั้นๆต้นปีนี้ให้กับคุณผู้ชมเศรษฐกิจ Insight นะครับ ส่วนแรกก่อนเลยครับก็คือ Morgan Stanley บอกว่าอาจจะถึงเวลาแล้วครับที่คุณผู้ชมจะต้องลดน้ำหนักการถือครองหุ้นสหรัฐอเมริกาลงปรับไปเป็นตลาดอื่นบ้างนะครับส่วนที่2ก็คือตลาดที่น่าสนใจจะเข้าไปก็คือตลาดยุโรปตลาดญี่ปุ่นตอนนี้ถ้าเข้าไปดูใน2ส่วนนี้นะครับเราจะเห็นว่าตลาดญี่ปุ่นยังให้ผลตอบแทนจากการลงทุนที่เพิ่มขึ้นขณะที่ตลาดยุโรปยังมีแนวโน้มฟื้นตัวค่อนข้างดีและเราก็จะเห็นธุรกิจในกลุ่มที่เป็น cyclical หรือว่ากลุ่มวัฏจักรดูดีขึ้นคำแนะนำที่3ครับคือการเลือกลงทุนในหุ้นรายตัวหรือว่า stock selection ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มธุรกิจที่เป็นสุขภาพการเงินเทคโนโลยีที่ตอบโจทย์การเปลี่ยนแปลงในระยะยาวดังนั้นต้องกระจายให้ดีในแต่ละกลุ่มอุตสาหกรรมครับคำแนะนำที่4ก็คือพันธบัตรรัฐบาลตอนนี้มีให้เลือกเยอะนะครับ Morgan Stanley บอกว่าให้ลดน้ำหนักตราสารหนี้ของสหรัฐอเมริกาลงโดยเฉพาะตราสารหนี้ระยะกลางกับตราสารหนี้ที่มีสินเชื่อที่อยู่อาศัยเป็นหลักประกันจำนองเพราะว่า2ส่วนนี้ผันผวนสูงแน่แต่ว่าตราสารหนี้ในตลาดเกิดใหม่จะมีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้นและถ้าไปดูดีๆคุณผู้ชมปลายปี 2565 มีแนวโน้มนะครับที่ค่าเงินดอลลาร์เนี่ยจะยังผันผวนเพราะว่าครึ่งปีแรกของปี 65 เงินดอลลาร์น่าจะอ่อนค่าและอาจจะเป็นจังหวะที่ดีในการเข้าลงทุนและคำแนะนำที่ 5 จาก Morgan Stanley ครับคือสินค้าโภคภัณฑ์กับน้ำมันยังไปได้ดีคนยังถือทองคำเพราะกลัวเรื่องเงินเฟ้อกลัวเรื่อง stagflation นะครับกลุ่มโลหะอาจจะไม่ได้ร้อนแรงเท่าที่ควรนะครับเพราะว่าราคาทองคำไปกดดันเขาอลูมิเนียมยังดูดีครับและราคาน้ำมันซึ่งเป็นพื้นฐานสำคัญของเรื่องเงินเฟ้อปี 2565 น่าจะเคลื่อนไหวอยู่ที่ 90 ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรลครับ นี่แหละครับคุณผู้ชมคือธีมในการลงทุนภาพรวมต่างๆที่เศรษฐกิจ Insight วันนี้หยิบยกมาพูดแล้วก็เล่าโดยสังเขปนะครับว่ามันมีอะไรให้เรามองโลกการลงทุนอีกมากไม่ว่าสถานการณ์ของเศรษฐกิจจะเป็นอย่างไรเราต้องลงทุนเพื่อต่อยอดความมั่งคั่งของเรานะครับและคุณผู้ชมสามารถเข้าถึงบริการที่ง่ายดายของทาง LH Bank ได้นะครับจากแอปพลิเคชัน LH Bank M Choice สามารถดาวน์โหลดได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android ใช้ง่ายครับและสามารถทำให้คุณผู้ชมทำธุรกรรมต่างๆผ่านโทรศัพท์มือถือซื้อขายสับเปลี่ยนกองทุนได้จาก 12 บลจ.ชั้นนำและมีอีกช่องทางหนึ่งนอกจาก LH Bank M Choice นะครับก็คือเทรนด์การลงทุนใน Facebook ที่สามารถเข้าไปเกาะติดข้อมูลได้ไป search เลยนะครับจับเทรนด์ลงทุน by LH Bank Advisory เป็นสังคมแห่งใหม่ของการลงทุนพูดคุยปรึกษาก็ได้แล้วมีตัวจริงด้านการลงทุนจาก LH Bank มาให้คำปรึกษา สามารถสอบถามเพิ่มเติมนะครับที่ Facebook Fanpage ของธนาคารหรือว่าของทาง LH Bank และทุกวันจันทร์แบบนี้เราก็จะมีคำแนะนำการลงทุนมาฝากกันที่รายการเศรษฐกิจ Insight นะครับคุณผู้ชม ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการเศรษฐกิจ Insight นะครับ ฝากคุณผู้ชมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 ด้วยนะครับ เพียงเท่านี้คุณผู้ชมจะไม่พลาดกับรายการสดและคอนเทนต์ดีๆที่เรามีเสิร์ฟให้คุณผู้ชมตลอดวันครับ